อุ้ยหนุ่ม
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมคิดถึงใครบางคน <laughs> คิดถึงแต่ชื่นครับ แล้วก็พ่อแต่ชื่นด้วยครับดู โอ้คิดถึงแต่ครอนพี่น้องวันนี้ ได้ข่าวเลยคิดถึงด้วยเอ้ามาเลยเดี๋ยวจะทำอะไรไปดูตาเลยครับ นี่ครับวันนี้ตาจะนำเสนอ แหกี่ซอกอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไหนตา
แย่งงวดนึงแหละ
เออแยงวันหนึ่งตาไตร เอา ตาชีโบชีโอ้โห น้องเป็นฝูงเลยครับเนาะ ปลาครับปลาลง
อุ้ยเละครุนเลยตัวนี้
ดูครับ
เละครุนจอแยงเลยตัวนี้
ปลากำลังลงครับ โอ้ดีเต็มเลยเต็มเลยโอ้โห
อุ้ยมือเละครุน
โอ้โห
ชุดนี้ใหญ่จนเยอะจน
โอ้โหแดดออกด้วยพี่น้องเอ้า
แดดกำลังดี
โอ้โหไปตัวมาเลยครับแบบลอยตามน้ำไปเลยเป็น
ทิ้งตัวลงห้วยเลย กะว่าลงแล้วรอด มันเป็นไปไม่ได้เลย
<laughs> อันนี้ ระบายน้ำครับระบายน้ำจากนาเนี่ยพี่น้องออกรวงกันแล้วระบายน้ำ นะครับ
สิ้นเดือนนี้ก็คงมันเลงแล้ว
ระบายน้ำลงคลองลงห้วยโอ้โหตา ข้างบนเยอะแยะเลยตาแล้วข้างล่างจะกัน
โอ้ยโน่นเนี่ยพูดเป็นน้องแยงเลย
<laughs> ดู ดอก
ซูมซูมซูม
สูงไปก่อนแล้วเป็นโอ้โหเป็นฝูง
ดูเป็นฝูงเลย
โอ้โหนู่นดำมืดเลยลงไปแล้วลงไปแล้ว
ทิ้งตัวลงเลย
แบบ
ปลา
ลงตามน้ำไปเลยอ่ะโอ้โห
อุ้ยไหน อุ้ยไหนโค้งเลย
โอ้โหพี่น้อง โอ้โหดูดูตรงนั้นเยอะมากดู
ชั่วโมงละทุ่งปุ๋ยเนาะ
โอ้โหตีเป็นชั่วโมงเลยครับพี่น้อง นี่แหละเขาเรียกปลาลง อ๋อมาดูปลาลงอันนี้ตาลงครับ
อันนี้ตาลงแล้ว
ตาลงแล้ว
<laughs>
ตาลงแล้ว โอ้ นี่นะครับปกติเป็นคนทำแห
พักเรื่องแหไว้ก่อน
พักเรื่องแหไว้ก่อนครับกำลั
แหยังติดเขาอยู่เลย
<laughs> งต่ออยู่ครับโอ้ไม่ทันลูกค้าครับผม ไม่ทันแต่ก็ทำครับ ใครอยากได้ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องตามเพจเลยครับเนี่ยชื่นใจแหอ้วน เบอร์โทรอะไรต่างเดี๋ยวผมลงไว้หน้าจอนะครับ ติดต่อโดยตรงกับแต่ชื่นเลยก็ได้ครับณตอนนี้ไปตรงไหนก็เจอแต่แหแต่ชื่นครับบอก <laughs>
แดงสับหลับเต็มห้วยอยู่ไอ้เต็มโบ
แดงได้เป็นแหแดงเนี่ยเอาตีไปเลย 90% ครับแหแต่ชื่นแน่นอน เอาพี่น้องดูครับเมื่อกี้มันอยู่เต็มโอ้โหมีทายันด้วยครับ
ดูนะครับ มียันดึงไว้แล้ว
เอา
จุดหนักๆต้องดึงสูงอ่ะ
อันนี้ปลาลงนะครับลงจากนา
คือที่สันรันนี่
ดูครับหนักครับหนัก ตาทวนโอ้ยนี่
เราเกลือน
<laughs> เตราแกรเกลือน
กัน
ทำไมรอเรือชัดเจ๋วเยอะแยะเตราแกรเกลือน รอเรือมาเต็มครับ
บนเราไปตีมือเกี่ยว
แปลตามตัวก็คือถูกพอประมาณพอสมควร โอ้ย โอ้ยขาวจั่วแล้วครับขาวจั่วแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับโอ้โห เอา เฮ้ย นี่น้องสดๆเลยครับ
นี่1 ชั่วโมงนั่นนี่
1 ชั่วโมงเอ้า ตีไปรับชั่วโมงละประมาณนี้ครับผม ตามมาดูครับตาจะปลดยังไงถ้าตามาคนเดียวตาจะทำยังไง
ก็แขวนงั้นแหละก็เทใส่
ดูครับน้ำไม่แรงมากครับน้ำพอดีพอดีครับเดี๋ยวเป็นช่วงปลาลงครับ
หน้าปลาอย่างเงี้ยได้ทุกปี
ตรงนี้ทุกปีเลยใช่ไหมตา
ทุกปี
ไอ้ยา ตาเคยมองระโบดไหม เคยมาแล้วที่มัดหลุดไหม <laughs>
น้อยกว่ารอบนั้น
น้อยกว่ารอบเช้า
น้อยกว่ารอบเมื่อกี้
เดี๋ยวมาดูข้างบนครับดูข้างบนครับ รอบเมื่อกี้ประมาณ2 เท่านี้ว่ะตา
2 เท่านี้
สองคลิปอ่ะโอ้โห
สด
เป็นปลาขาวครับ
มีเป็นไก่โปร ไก่ซอจับพระไก่ไก่ตั้น โคตร
แทบจะไม่มีปลาอื่นปนเลยครับปนนิดๆหน่อยๆถือว่าเป็นปลาขาว
ขาวไทย
ปลาขาวขาวอีไทย โอ้ ครับนี่ครับ
ล้วน
นี่ติดแห2 เซนครึ่ง2 เซน
25
25 <laughs> ยังไม่จบเรื่องแหอีก <laughs> เห็นปลาแล้วคุยแต่เรื่องแหเลย เอาตา ต่อมีอีกที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูครับ
อันนึง
อีกอันนึงอีกอันนึง อีกหน้าหนึ่งครับพี่น้อง นะครับน้ำลงจากนาโอ้ดูปลาตรงนี้ อันนี้เป็นท่อครับ อันนี้ตึกสระจะร้อนโอ้โหวันนี้ปลากระดีเต็มเลย ตาบอกตาเพลพลาเพลพลาปลา
ยังก็จำปลิงนี่
โอ้ ดูครับดูครับเต็มเลยนะ ผักชบซาซีมสิเลย ปลาตูเพิ่งจะหอตบัด
ตบชวา
เต้ผัก อะไรลืมชื่อพี่น้อง กระโตว่า มีคนเคยบอกผักกระโตว่า
ตัววาเลียวด้วย
เลียวเลียว
ตัววาเลียวด้วย
อ่ะลุ้นครับลุ้นครับ
คุณยายทองสุกจงนะ หมดแล้ว
โอ้ เอาพี่น้องมา ตาหนักไหมตา
อันนี้เราเทโทน
ทุกที่มันไม่ค่อยถูกตู้เอง
อ๋อนี่จะไม่ค่อยถูก
อันนั้นไม่
เราทอมวยนู่น
ไม่รู้ว่าปลาอาจจะอยากออกกล้องก็ได้ ปืดปืด
เราพอตะบ้านมากิโลกี่กิโลไอ้
1 กิโล 2 กิโล
แปลด้วย
1 กิโลกับ2ประมาณ1 กิโล 2 กิโล <laughs> พูดเร็วไป1 กิโล 2 กิโล เนะ ตาบอกเนะเนะ
ไม่ค่อยถูก
ยังไม่ลงจริงลงเล่นๆไปก่อน
รอพายุอีกลูกก่อน
คือว่าน่าจะมีฝนมาอีกครับยังไม่หมด
มันก็มาจะมา20
ตอนไม่เอาเตาเจียว
แต่บอกเมื่อวานถูกเยอะ
กูดำนาทีมือลึกบ้านมาท่อง ก็ไม่เตาเจียวจะนับ ช่วยมาถ่ายเด้ง
เมื่อวานถูกดีแปลให้เด้อ
เมื่อวานถูกดีถูกเยอะ
ถูกเยอะ แปลให้ <laughs>
โอ้เราคนตัวแต่
ปลาซิวเริ่มลงแล้วครับปลาซิวเล็ก ปลาซิวเล็กปลาซิวน้อย
ปู
ไปจวาละเอียด
ขอบ
ปลาซิวละเอียด ปลาซิวน้อย
หางแดง
เล็กเฮาจวาเอ้ยว่า
ว่าเองธรรมดา
จะตู้เนี่ยเนาะ
จะว่าก็ตุยของ
ปลาซิวเล็กปลาซิวเล็ก
แบบนี้เตโกร
ตาถือโอกาสอาบน้ำพร้อม
อันนี้ชาวเตโกร
วันปลาอีไทย
ข่าวไทย
ชาวอีไทยเอ้ยเนาะบรรยากาศครับบรรยากาศสุดยอดสุดยอด นู่นอู้ ตานี่ อู้ดำเมี่ยมเลยครับ น้องอู้ตาเจ้าหอยตาดู คึกเลย
จอมโอ้รถลังวิ่ง
น้ำยังไม่แรงนะมันขึ้นคืนได้
เป็นฝูง
โอ้โหเยอะมากครับ ดูปลาซิวหางแดง โอ้ โห ถูกดีเยอะมากครับ โอ้โห ดูครับข้างบนตรงก็ได้ยินแต่เสียงปลาก็แกรกก็แกรกเต็มไปหมดนะ ปลาซิวเยอะมากครับ
น้ำเยอะน้ำเยอะ ห้วยลำตะเพีย
นี่ห้วยเว้ย
ห้วยลำตะเพีย
ห้วยลำปะเทียครับ
ห้วยลำตะเพีย
ดูพี่น้องดู เยอะมากครับ
น้ำมันสายยาวมาจากเขื่อน ลำตะเพีย
โอ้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  เยอะจริงเยอะจริง โอ้
น้ำมันน้อยหน่อยมันพัดปลาไม่ค่อยลง
<laughs> น้ำยังไม่แรงเอ้ยน้ำมันยังไม่ถึงเวลาลงจริงๆอ่ะถ้าลงจริงๆมันจะลงแบบปึ๊บไปเลย
ทิ้งตัวลง
ลงตามน้ำไปเลยปุ๊บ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 เนี่ยเจ้าหลังโอ้
ไป เออมันเละคลุนเลยเนาะ เออเว้ยเละ
ตาเอ้ยตาตานะ <laughs> โอ้
ចុះតែ មាត់នេះមួយឈ្មោះនោះ
โอ้ เออลงอย่างนี้แบบอู้ดูฝั่งนี้นี่ตัวเล็กครับผม ปลาซิวเล็ก โอ้ปลาช่อนปลาช่อนอู้เนี่ยปืนมายิงเนาะจ้ว
បាញ់ត្រូវដូចទីញឹម
อย่างเงี้ยฝีมือ
ច្រើនខ្លួននេះពេកវិញ
โอ้ยเนี่ยถ้าดักไอ้ปืนยิงพวกปลาชงปลาช่อนมันขึ้น
អឺបាទ នេះវិញ លពីណាពីរទូអាក្រមមួយអាលើ មួយ ธรรมชาติ
เออ
เพียง
พี่น้องมาดูท่อแรกครับปลายังลงเริ่มลงเหมือนเดิมครับ เต็มเลยครับเนาะ ตาบอกว่าตาลงจริงๆตรงนี้ดำหมดเลยมาเต็มนี่ ดำเมี่ยมมีแต่ปลา อันนี้แค่เริ่มลงครับยังไม่หนาวเหมือนมันรอน้ำรอฝน
กำลัง
ถ้าหนาวอากาศหนาวลมหนาวมาเนี่ยเบ้ย เอาเดี๋ยว ให้ลมหนาวก่อนพี่น้องจะแวะมาดูอีกอันนี้เป็นออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ไปคุยกันที่บ้านเอาปลาไปนี่
เดี๋ยวไปเทปลาดูที่บ้านหน่อยหนึ่งพี่น้องโอ้โห เสียงก็ครักครักเลย เอาพี่น้องมาถึงบ้านแล้วอันนี้ครับดูครับผลงาน
เมื่อเช้า
รอบก่อนหน้านี้รอบก่อนหน้านี้แช่ไว้เลยครับมีลูกค้ามีออเดอร์รออยู่แล้ว อันนี้เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ครับที่ เทออกมาดูครับโอ้ย กะละมังครับ นี่ครับมีแต่ปลาแบบนี้เลยนี่เลยดูชัดๆกันไปเลยครับ 80% ครับปลาขาว
ปลาน้อยให้ไก่กิน
เย้มาหน่อยไข่กิน บำรุงกับแคลเซียม
ปลาซิวให้ไก่
ปลาหมอตะกับ ปลาหมอช้างเหยียบ
ตัวเล็กครับ
พูดถึงเรื่องไก่ไก่ร้องแล้วครับ <laughs> อยากกินปลา
อะไรกันแก
เอาพี่น้องเป็น รายได้เสริมไปครับช่วงนี้ช่วงปลาลง นี่ยังไม่ลงจริงๆนะครับลงเล่นๆก่อน ลมหนาวนู่นแหละถึงจะลงจริง
รอพายุอีกลูกก่อน
หมดฝนหมดพายุโอ้โหไม่ต้องห่วงครับอันนั้นแหละลงของแท้
มาทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เลยทีนี้
เนี่ยปลาลาไปจอมเพียบทีนี่
สีโม
<laughs> ได้ตาได้ทำไหม
ฮะ
ได้ทำหรือขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว
ไม่ได้ทำหรอก นอกจากขายไม่ได้จะได้ทำ
ขายก็
ถ้าขายไม่ได้ก็ทำไว้ขายปลาร้า
ดูครับ 80-90% เลยครับมีแต่ขาวตัวนี้แหละผมก็ไม่รู้ภาษาไทยขาวอะไรครับเอาเป็นว่าปลาขาวแล้วกัน <laughs> ตาย <laughs> เอาพี่น้อง
ร้านนี้มันไม่ใหญ่
โอ้ถ้าพายุมันมาถ้าพายุมันมาหมด
ดูเรื่องปลาเสร็จนี่ ดูเรื่องแหบ้างครับสำนักแหของตาแต่ว่ามีแค่สองอย่าง ต่อแห
หาปลา
หาปลาแค่นั้นแหละมีอยู่สองอย่างพักจากต่อแหก็ไปหาปลาไปเก็บปลา
ใช่ถูกต้อง
พักจากเก็บปลาเสร็จก็มาทำแห อยู่แค่นี้แหละ
อันนี้เขาเอา10 หัวนะนี่ยังไม่แล้วเลย
อันนี้ อะไรแหดอง
แหดอง
10 หัว
10 พื้น
10 พื้นไปทางไหนตาส่วนมากส่งไปทางไหนทางไหนอยากได้
พื้นใด อันนี้ไปหนองวัวราย
หนองบัวรายตรงนี้อ๋อ
เขาพนมรุ้ง
เขาพนมรุ้งใกล้ๆตรงนี้แหละ อันนี้ประมาณโซตา
10 ศอก
ของเขาสั่งซี
10 ศอก
เขาสั่ง 10 ศอก
ดูครับ 10 ศอก นี่ครับแล้วแต่พี่น้อง
ได้ 7แล้วเหลือ3
แล้วแต่ออเดอร์ครับอยากได้แบบไหนก็ทักทายตามเบอร์ได้ครับผมเรื่องแหนะครับ อย่างที่ว่าครับ ตอนนี้ก็น่าจะติด top <laughs> ติด top ที่อันดับต้นๆ ของเซียนแหอยู่นะครับแหแต่ชื่อเดียว นอกวันนี้ได้มาดูเรื่อง
ตอนนี้กำลังตีตลาดเชียงรายอยู่
โอ้โหต้องตีตลาดไปทางเหนือแล้ว ตาจะขายแหไหมเจ้า
เชียงรายแล้วตลาดพัทลุงกำลังมาอยู่ตอนนี้
อ๋อทางใต้ก็มาอีกอ้าว
แต่มาแต่ทางใต้หนักหน่อยโหดหน่อย
ทางใต้เริ่มมาเยอะแล้วครับผมพี่น้อง
ทางใต้มา5 โล10 เซน10 โลเนี่ย5 เซนเนี่ย
นี่ครับอ๋อเรื่องปลาเรื่องแหไว้ใจตาชื่นและตาโครน <laughs> เอาพี่น้องวันนี้เอาบรรยากาศมาฝากกันแค่นี้แหละครับท่านใดสนใจเรื่องแหก็ทักทายตามเบอร์ได้เลยนะครับผม นะครับรับรองไม่ผิดหวังครับตาจัดให้อาจจะนานบ้างอะไรบ้างลูกค้าเยอะ
ฮัลโหลครับ
โอเคครับผมคลิปนี้แค่นี้เลยครับ
เขาอยู่บ้านนี่ละ
<laughs> เอาพี่น้องนี่ลูกค้ามาเอาปลาแล้วนี่โอ้ย
จักดอกอันนี้เขาอีไทยเฮา
นี่ครับ
ว้าเขาหน่อยแต่อันเนี้ยลาวเขาเอิ้นหยัง
พูดถึงปั๊บลูกค้ามาเอาปลาเลยครับนี่
เขาหน้า อันเนี้ยอีไทย
โอ้ยบ่แบบบ่ได้มันขมเลยเถอะ
พี่น้องดูครับ
เอาใช่ใช่
ลูกค้าเช็คของครับเช็คของครับผม
เออ
โดนครับ
บ่ไปไทยตอนนั้นยกตรงเว้ย
น้ำแข็งนิดเดียวเอง
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่ไปนั่ง
มีแต่ปลาน้ำแข็งนิดเดียวครับนี่ข้างล่างมีแต่ปลา
เมื่อนี้มันจักโลนี่บ่แม่นหลายโลบ่โท
ดูครับ
พ่อใหญ่
ยังไม่ได้ตัก
โอ้โห
จะได้น้ำแข็งใส่อัดละบัดนี้
เยอะมากเยอะมากครับ
ให้เอาหมดนี่นะ
โอ้โหแน่นเอียดแน่นเอียด
มันบ่แม่นมีแต่อันนี้เดียว
ลูกค้ามาหาทั้งปลาหาทั้งแหเลย
เอาโคยาง
นี่แน่
โอ้โหเอามีก่อนหน้านี้อีกพี่น้องนี่โอ้โหดูครับโอ้นี่ครับมีรอบแต่เช้ารอบแต่เช้า
ไปนั่งยังไงบอสปวดเอวสิตายแล้วนี่จะไปโรงพยาบาลนี่ปวดเอวบ่แวะบ่ได้เนาะมันขม
เอาพี่น้องผมยังไม่ยอมไปผมจะดูปลาดิดูครับ
ตัวนี้มันเอาแต่เมื่อวานบ่ได้เอาเมื่อเช้า
เดี๋ยวเทออกจากรังนู่นครับ
นี่เอามาเมื่อเช้า
กลับบ้านมันสิบ่เน่าติลุงใจ
จะ
อัดน้ำแข็งหนักๆเลยเนาะ
โอ้น้ำแข็งก็บ่มีแล้วเนาะบ่ได้เอามาเนาะ
ปลามันบ่อันนี้ดอกมันปลามันไม่แล้ว
เอาละครับพี่น้องปลาสดๆครับก่อนกลับครับนี่ตาบอกให้เอาไปอุปลาซิวปลาขาว <laughs> ตาบอกไม่ต้องเอาขี้ออกนะ <laughs> เนี่ยของแซ่บของแซ่บมันต้องอย่างนี้แหละพี่น้องนี่ขอบคุณของฝากครับผมอ่ะรอติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง